ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ อย่าพลาดโอกาส รีบทำสี่อย่างนี้ แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จะไม่มีวันจน รวยทั้งชาตินี้และชาติหน้า อริยทรัพย์ทั้งโลกเป็นของเราแน่นอน หลายคนเฝ้าสงสัยใคร่รู้ว่าชีวิตของมนุษย์ทำไมบางคนลำบากเหลือคณา แม้ว่าจะทำบุญทำทานมาขนาดไหนก็ตาม ไม่เห็นจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย สงสัยอาจจะเป็นเพราะกรรมอย่างแน่นอน อาจจะเพราะกรรมในอดีตชาติ แต่หลายคนอาจจะยังสงสัย ว่าถ้าเรายังมากไปด้วยกรรมหนักๆ กรรมที่ไม่ดี ที่เคยทำไว้ในอดีตชาติแล้ว เราจะสามารถเกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีกอย่างนั้นหรือ ถ้ามีกรรมเก่าที่หนักหนามากมายแล้ว ยังมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ คำพูดนี้ก็คงขัดกับคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสว่ามนุษย์ทุกคนมีบุญ จึงสามารถเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ดังนั้น ความแท้จริงเรามีบุญพอสมควร จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพียงแต่บุญในส่วนไหนมีมากกว่ากัน เราก็จะเป็นมนุษย์ในรูปแบบนั้น ในอดีตชาติเรารักษาศีลมาดีมาก ชาตินี้เราจึงมีรูปร่างสง่างาม หล่อสวย ถ้าในอดีตชาติเราให้ธรรมะเป็นทาน เราเกิดมาก็ย่อมเป็นบุคคลที่มีสมองดีเลิศ มนุษย์บางคนสร้างบุญด้านทานบารมีมาก จึงประสบความสำเร็จ มีความร่ำรวย มั่งคั่ง ทำอะไรอะไรก็รวยรวย แต่บางคนสร้างบุญกุศลทางด้านขันติมา ชีวิตจึงมีความอดทนเป็นเลิศ ดังนั้น ก่อนที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราต่างมีบุญถึงพร้อมกันแล้ว เพียงแต่ที่มีชีวิตและฐานะแตกต่างกัน นั่นก็คือ เราเคยสะสมบุญเอาไว้แตกต่างกัน ดังเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล ครั้งหนึ่ง อนุนทเศรษฐี คนรวยผู้กลับชาติมาเกิดเป็นขอทาน พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องการเกิดมาเป็นคนจน เกิดมาเป็นขอทานไว้ว่า ในกรุงสาวัตถี มีเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อว่า อนุนทเศรษฐี ซึ่งมีบุตรชายชื่อ มูลสิริ เศรษฐีคนนี้เป็นคนที่ร่ำรวยมาก เขามักสอนบุตรชายของตนว่า เจ้าจงทำให้ทรัพย์เพิ่มพูน และห้ามยกทรัพย์ให้ใคร ซึ่งครอบคลุมไปถึงแม้กระทั่งการทำบุญทำทานอีกด้วย อนุนทเศรษฐีมีขุมทรัพย์ถึงห้าแห่ง แต่กลับไม่บอกใครเลย แม้กระทั่งบุตรชายที่ตนไว้ใจให้สืบทอดการค้าต่อจากตน จนกระทั่งเศรษฐีได้สิ้นบุญลง ก็ไปเกิดในท้องของนางจันทานคนหนึ่ง จากนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงแต่งตั้งให้มูลสิริ เป็นเศรษฐีต่อจากอานนทเศรษฐี เมื่ออานนทเศรษฐีปฏิสนธิในท้องของหญิงจันทาน ทำให้สามีและคนในครอบครัวไม่มีใครจ้างทำงาน แถมยังไม่ได้รับประทานแม้ข้าวสักก้อนหนึ่ง ทำให้ทุกคนลงความเห็น ว่านางและลูกในท้องเป็นกาลกินี จึงขับไล่นางออกจากเมือง เมื่อนางจันทานต้องอดทนอุ้มท้องอย่างยากลำบาก พอคลอดลูกน้อยออกมา เด็กน้อยก็มีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว เหมือนภูตผีที่เต็มตัวไปด้วยฝุ่น แม้ลูกน้อยของนางจะน่าเกลียดน่ากลัวอย่างไร นางก็ไม่ทอดทิ้ง แต่วิบากกรรมที่เป็นคนตระหนี่ มาแต่อดีตชาติ จึงส่งผลให้ ถ้าหญิงจันทานพาลูกไปทำงานด้วย ก็จะไม่มีใครจ้างนางเลย แม้ข้าวสักหนึ่งก้อนก็ไม่ตกถึงท้อง แต่หากนางไม่พาลูกมาด้วย นางกลับมีงานได้ทำงาน และได้กินอาหารจนอิ่มท้อง เมื่อเด็กน้อยโตขึ้น พอที่จะเดินได้แล้ว หญิงจันทานได้มอบจานกระเบื้องใบหนึ่งแก่ลูก และบอกลูกว่า ให้ใช้จานใบนี้แหละ รับทานจากโรงทาน ที่ตั้งอยู่ในกรุงสาวัตถี หรือจากผู้ที่อยากให้ทาน เด็กน้อยจึงยึดอาชีพเป็นขอทาน และมุ่งหน้าสู่กรุงสาวัตถี เมื่อเดินผ่านเรือนของมูลสิริ เศรษฐีก็จำได้ ว่าตนเคยเป็นเจ้าของเรือนนี้เมื่อในอดีตชาติ เมื่อบุตรของอานนทเศรษฐีเห็นเด็กน้อย ก็พากันร้องไห้ด้วยความกลัว และขับไล่เด็กน้อยออกไปให้พ้นเรือน ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังบิณฑบาตพร้อมด้วยพระอานนท์ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทั้งยังทรงเห็นด้วยพระญาณ ว่าเด็กน้อยคนนี้ คืออานนทเศรษฐีผู้ขี้ตระหนี่กลับชาติมาเกิด พระองค์ทรงให้พระอานนท์ ไปตามมูลสิริเศรษฐีออกมาจากเรือน เมื่อมูลสิริเศรษฐี มาถึงเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทูลถามว่า พระสมณโคดมให้ข้าพเจ้าลงมาจากเรือน ด้วยเรื่องอะไร พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ท่านรู้จักเด็กน้อยผู้นี้หรือไม่ มูลสิริเศรษฐีก็ตอบพระองค์ว่า ไม่รู้จักพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสต่อว่า เด็กน้อยผู้นี้แหละคือบิดาของท่านที่กลับชาติมาเกิด ได้ฟังดังนั้น มูลสิริเศรษฐีถึงกับอึ้งไป พระพุทธองค์กล่าวว่า ข้อพิสูจน์มีเพียงเรื่องขุมทรัพย์ทั้งห้าแห่ง ที่อนุนทเศรษฐีไม่ได้บอกแก่ใครเลย จนกระทั่งเขาได้สิ้นลมลง จริงหรือไม่ท่านอนุนทเศรษฐี เด็กน้อยพยักหน้าและได้บอกขุมทรัพย์ทั้งห้าว่าอยู่ที่ใดบ้าง มูลสิริเศรษฐีได้ตามไปดู ก็พบขุมทรัพย์จริง ตามที่เด็กน้อยบอก หลังจากนั้น มูลสิริเศรษฐี จึงขอพึ่งพระรัตนตรัยเป็นสรณะ และทำทานสร้างกุศลจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ครั้งหนึ่งโคสากเศรษฐี เป็นผู้มั่งคั่งแห่งเมืองโกสัมพี ใฝ่ใจทำบุญและบริจาคทานมากมาย ทั้งนี้เพราะในวัยเยาว์ ได้ใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก เนื่องจากชาติกำเนิดเดิมไม่ได้เกิดในครอบครัวเศรษฐี มารดานั้นเป็นโสเภณี หลังจากคลอด จึงนำท่านไปทิ้งที่กองขยะ มีผู้พบจึงนำไปเลี้ยง ต่อมาเศรษฐีคนหนึ่ง ได้ซื้อโคกสะเศรษฐีมาเลี้ยงดู ในราคา หนึ่งพัน กหาปณะ เพราะทราบถึงคำทำนาย ว่าเด็กที่เกิดในวันที่โคกสะเศรษฐีเกิดนั้น ในภายภาคหน้าจะเป็นเศรษฐีผู้ประเสริฐ เศรษฐีผู้นี้หมายมั่นว่า หากภรรยาที่กำลังใกล้คลอด ได้บุตรเป็นหญิง ก็จะให้แต่งงานกัน แต่ปรากฏว่าภรรยาคลอดได้บุตรชาย เศรษฐีจึงคิดกำจัดโคกสะเศรษฐี เพราะต้องการให้บุตรชายได้ตำแหน่งต่อจากตน แต่พยายามมาหลายครั้ง ก็กำจัดโคสกะเศรษฐีไม่สำเร็จ จนในท้ายที่สุด โคสกะเศรษฐีก็ได้เป็นทายาทสืบต่อตำแหน่งเศรษฐี ภายหลังโคสกะเศรษฐีทราบความจริง ว่าเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของท่าน พยายามฆ่าท่านมาหลายครั้งหลายคราว จึงรู้สึกว่าตัวเองมีกรรมมาก สมควรจะสร้างบุญกุศล จึงสร้างโรงทาน แล้วสละทรัพย์วันละหนึ่งพันกหาปณะ เพื่อให้ทานแก่คนจน และคนเดินทางไกล โคสกะเศรษฐีเป็นเพื่อนกับเศรษฐีสองคน ชื่อกุกากุฏเศรษฐี และปาวาริกเศรษฐี ทั้งสามได้ฟังพระเกียรติคุณของพระพุทธเจ้า จึงทรงเลื่อมใสศรัทธา และเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี เมื่อได้ฟังธรรมเทศนาแล้ว จึงบรรลุโสดาบันทั้งสามคน หลังจากกลับมายังเมืองโกสัมพี จึงได้สร้างอาราม ถวายพระภิกษุท่านละหนึ่งแห่ง และให้การอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเรื่อยมา อารามที่โคสกะเศรษฐีสร้าง คือโคสิตาราม แห่งเมืองโกสัมพี ถือเป็นอารามที่สำคัญแห่งหนึ่ง และอีกเมืองหนึ่ง ท่านโกศยเศรษฐีเป็นผู้ที่มีความตนี จนทำให้มีความเป็นอยู่ไม่สบายนักแม้จะมีทรัพย์สินมากมายก็ตาม โกศยเศรษฐี มีทรัพย์สินกว่าแปดสิบโกฏ อาศัยอยู่เมืองราชคฤห์ ท่านมีความตนีมาก แม้กระทั่งภรรยาและบุตรก็ไม่ได้สงเคราะห์ให้ดี ท่านยังกินและใช้แต่สิ่งที่ไม่ดี จนได้ชื่อว่ามัจฉริโกศยเศรษฐี ทรัพย์สมบัติที่มีมาก กลับไม่ได้ใช้ประโยชน์แก่กิจการใดเลย วันหนึ่งโกศยเศรษฐีพบชายคนหนึ่ง กำลังกินขนมเบื้อง ท่านรู้สึกอยากกินมาก แต่กลับมาบ้านก็ไม่ยอมบอกใครให้ทราบหรือให้ใครทำให้กิน เพราะกลัวว่าหากมีคนทำให้กิน คนอื่นก็จะพลอยได้กินไปด้วย ก็จะทำให้สิ้นเปลือง เวลาผ่านไปเนิ่นนานความอยากนี้ก็ไม่มีหาย โกศยเศรษฐีกลับยิ่งสู้ผอมลง จนภรรยาเห็นผิดสังเกต ซักไซ้จนได้ความ ว่าสามีอยากกินขนมเบื้อง นางจึงอาสาทำให้ แต่โกศยเศรษฐีไม่ต้องการให้ทำ เพราะกลัวคนอื่นจะได้กินด้วย นางจึงเสนอทำแต่จะกินเฉพาะโกศยเศรษฐี นางแล้วก็บุตรเท่านั้น แต่โกศยเศรษฐีเห็นว่า ภรรยาและบุตรไม่มีความจำเป็นต้องกิน ดังนั้น นางจึงทำขนมเบื้องให้โกศยเศรษฐีเพียงคนเดียว โกศยเศรษฐีจึงสั่งให้ขึ้นไปทำขนมเบื้องบนปราสาทเจ็ดชั้น ให้ปิดประตูใส่กลอนทุกชั้น เพื่อป้องกันคนมาขอขนมเบื้องกิน จนพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ที่เชตวนาราม เล็งเห็นว่าโกศยเศรษฐีและภรรยา จะได้บรรลุโสดาบัน จึงได้ให้พระโมคคัลลานะ ไปทรมานโกศยเศรษฐี เมื่อพระโมคคัลลานะปรากฏลอยอยู่เหนือปราสาท ก็ทำให้โกศยเศรษฐีไม่พอใจ เพราะอุตส่าห์หลบมาอยู่บนปราสาทแล้ว จากนั้นก็ได้ออกอุบายต่างๆนานา ขับไล่พระโมคคัลลานะแต่ก็ไม่เป็นผล โกศยเศรษฐีจึงจำยอมให้ขนมเบื้องแผ่นหนึ่ง เพื่อตัดความรำคาญ แต่ปรากฏว่าเมื่อจะหยิบขนมเบื้องชิ้นหนึ่ง แล้วชิ้นอื่นๆก็ติดกันขึ้นมาทั้งหมด จะดึงแยกจากกันก็ไม่ออก จนโกศยเศรษฐีเหน็ดเหนื่อย และหมดความอยากกินขนมเบื้องไปสิ้น พระโมคคัลลานะจึงได้แสดงธรรมแก่โกศยเศรษฐีและภรรยา จนทั้งสองเกิดความเลื่อมใส และจึงพาทั้งสองมายังเชตวนาราม เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้รับฟังเทศนาจากพระพุทธองค์ จึงได้บรรลุโสดาปัตติผลทั้งสอง นับตั้งแต่นั้นมา โกศยเศรษฐีก็หันมานับถือพระพุทธศาสนา เลิกเป็นคนตระหนี่ หันมาทำบุญทำทานเป็นประจำ นำทรัพย์สินมาอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ด้วยความเต็มใจ แล้วถ้าเราอยากจะเป็นเศรษฐีข้ามภพข้ามชาติ จะต้องปฏิบัติอย่างไร ในเรื่องนี้มีสองประเด็นด้วยกันครับ คือประเด็นที่หนึ่ง คนรวยแล้วตั้งแต่ชาตินี้ และหวังว่าจะรวยในอีกชาติต่อไป ประเด็นที่สอง ชาตินี้จนเหลือเกิน ขอให้จนแต่ชาตินี้ ขอให้รวยชาติหน้าเถิด สรุปคือเราก็ต้องการจะไปรวยกันทั้งนั้น ทั้งในอนาคตข้างหน้า ถ้าจะเป็นเศรษฐี ไม่ว่าชาตินี้ ชาติไหน มีหลักง่ายๆอยู่สองข้อคือ หนึ่ง ต้องมีความเพียร มีความทุ่มเท ที่จะทำงานนั้นอย่างจริงจัง ข้อที่สอง ต้องมีบุญเก่า มีเสบียงติดตัวมาด้วย ท่านผู้ฟังครับ การที่เรารวยในชาตินี้แล้ว ก็แสดงว่าเรามีสองสิ่งนี้อยู่แล้ว คือหนึ่ง มีนิสัยขยัน จึงมาทุ่มเททำงาน สอง มีบุญเก่าเมื่อชาติที่แล้วติดตามมาถึงชาตินี้ คนที่ชาตินี้จนอยู่ ก็คงรู้แล้วว่าชาติที่แล้วไม่ค่อยสร้างบุญ จึงไม่มีบุญเก่าติดตัว ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ คือนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ต้องเริ่มสร้างบุญใหม่เสีย เพื่อว่าบุญใหม่ในชาตินี้ จะได้เป็นบุญเก่าของเราในชาติหน้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้หลักการสร้างบุญตั้งแต่ชาตินี้ไว้สี่ข้อคือ ข้อแรก ตั้งใจศึกษาทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมให้ชัดเจน ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจเรื่องความดี ความชั่ว เรื่องบุญ เรื่องบาป เรื่องผิด เรื่องถูก เรื่องควรไม่ควร ได้ชัดเจน ความเข้าใจอย่างถูกต้อง และจะส่งผลให้ชาติหน้า เมื่อเราคลอดจากท้องแม่ออกมา ก็จะมีใจที่ฉลาด เข้าใจเรื่องบุญ เรื่องบาป ติดตัวมาเลย พูดง่ายๆก็คือ เกิดมาก็เข้าใจเรื่องกรรม จึงมีศรัทธาในเรื่องกฎแห่งกรรม ศรัทธาที่จะละชั่ว ทำดี ศรัทธาที่จะเลิกทำบาป มุ่งแต่จะทำบุญ ความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างนี้นะครับ จะส่งผลทำให้เราได้บุญใหม่ตั้งแต่ชาตินี้ ข้อที่สอง ตั้งใจรักษาศีลให้ดี ขนาดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เมื่อเรารักษาศีลแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้ว บุญที่จะส่งผลข้างหน้า ยังไม่ต้องพูดถึง บุคลิกของคนไม่ก่อเวร จะดูดีตั้งแต่ชาตินี้เลย ถ้าเราไม่ก่อเวรอะไรเลย บุญนั้นจะมหาศาลหนัก ข้ามชาติไปเกิดใหม่ ก็จะได้ร่างกายที่แข็งแรง บุคลิกก็ดี ได้รูปสมบัติตั้งแต่วันเกิดเลยครับ สาม ตั้งใจทำงาน บริจาคทานชนิดไม่ยั้งมือ ความรู้ ความสามารถในการประกอบอาชีพมีเท่าไหร่ ก็ทำให้เต็มที่ จะเหลือกินเหลือใช้ หรือไม่เหลือก็ตาม ให้เตรียมแบ่งเป็นงบออกไว้ งบนี้จะทำทาน เพื่อกำจัดความตระหนี่ทีเหนียว ความใจแคบของเรา ทำใจให้กว้างเป็นทะเลไปเลยครับ เมื่อใจกว้าง เพราะอำนาจแห่งความตั้งใจทำงานอย่างนี้แล้ว ชาติหน้าเกิดมา เมื่อใจเราใหญ่กว่าทะเลเสียแล้ว ทรัพย์สมบัติทั้งแผ่นดิน ก็จะเตรียมไหลลงทะเลใจของเรานั่นเอง และข้อสุดท้าย ตั้งใจทำสมาธิ ภาวนา หมั่นไปวัด ไปเพิ่มพูนเทคโนโลยีทางด้านจิตใจจากศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือไปนั่งฟังเทศน์ นั่งสมาธิด้วย เป็นการเพิ่มพูนปัญญา กลั่นกาย กลั่นใจ ให้ใสตั้งแต่ชาตินี้ เมื่อใจใสเป็นแก้ว เป็นเพชร ตั้งแต่ชาตินี้ ชาติต่อไปเกิดปุ๊บ ใจก็สว่างเป็นตะวันเที่ยงปรับ ไม่มีอะไรจะบังปัญญาเราได้ สองข้างทางที่เดินผ่านไป จะเห็นช่องทางที่จะเลือกทั้งสิ่งของ ทั้งเหตุการณ์ ที่เราพบให้เป็นสมบัติได้หมด เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้รวยข้ามชาติ สี่ข้อนี้ จะทำให้เรารวยด้วยอริยทรัพย์ ตั้งแต่ชาตินี้ ชาติต่อไป อริยทรัพย์ทางโลกจะเป็นของเราเองอย่างแน่นอน ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ